กดแล้ว
โอเคค่ะ สักครู่หนึ่งนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ขออนุญาตแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองสักครู่หนึ่งค่ะ
ขึ้นไหมไลฟ์ขึ้น
ขึ้นค่ะ4 คนแล้วนะคะ5 ท่านแล้วค่ะ ขออนุญาตแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองก่อนนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะรบกวนนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไซก็จะได้พาไปชมรถนะคะ โอเค72 ท่านแล้วนะคะ ลูกค้าได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงยังไงรบกวนพิมพ์หาทรายหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวทรายจะได้พาไปชมรถแล้วก็จะได้คุยเรื่องรายละเอียดกันนะคะ78 ท่านแล้วค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงชัดเจนไหมคะ99 ท่านเสียงชัดเจนไหมชัดเจนไม่ชัดเจนได้ยินหรือไม่ได้ยินรบกวนพิมพ์เข้ามาหาหน่อยค่ะ หรือว่ากดหัวใจรัวๆก็ได้ค่ะทรายจะได้รู้เนาะเราจะได้เริ่มกัน102 ท่านนะคะ ได้ยินไหมอ่ะ
เปิดเสียง
ได้ยินโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็พบกับทรายอีกแล้วเช่นเคยนะคะทรายก็ยืนอยู่ที่ลานประมูลสหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายค่ะ แล้วก็ข้างหลังทรายนี้ก็จะเป็นรถจักรยานยนต์นะคะ วันนี้ค่ะมีรถเข้าร่วมทั้งหมด 1,000 กว่าคันเลยนะคะ ลูกค้ามีข้อสงสัยใดอยากดูรถรุ่นอะไรนะคะ พิมพ์เข้ามาบอกกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวทรายจะได้พาไปชมแต่ละรุ่นเลยนะคะขออนุญาตตอบคำถามสักครู่หนึ่งนะคะ ร้านอยู่แถวไหนที่สหการประมูลอยู่ซอยสหการประมูลเลยค่ะ หรือว่าซอยเดียวกับสถานทูตลาวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันนี้เลยดีกว่ามา เป็น Yamaha R15 นะคะ กับรถจดทะเบียนในปี 2018 ค่ะ กับราคาเปิดอยู่ที่ 31,000 บาทนะคะราคาก็ไม่ได้แรงแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้ดูว่าเสียงเครื่องจะเป็นยังไงนะคะ แบตหมดหรือเปล่า
น่าจะแบบ
โอ้ยไม่ได้ฟังเสียงเลยอดฟังเสียงนะคะคันนี้นะคะแบตหมดนะคะลูกค้าเสียใจมากแต่ว่าท่อก็น่าจะดังอยู่นะคะกับราคาเปิดอยู่ที่ 31,000 บาทนะคะชัดจ้าชัดเจนชัดเจนขอบพระคุณค่ะขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยค่ะ มาลูกค้าอยากดู NMAX นะคะได้เดี๋ยวพาไปดู อ๋อนี่เจอแล้วป่ะเดี๋ยวเราไปชม NMAX กัน ลูกค้าวันนี้นะคะรถจักรยานยนต์นะไม่ได้มีแค่รถเล็กนะไม่ได้มีแค่รถตรงนี้แต่ว่าพวกสายเวสป้านะคะลูกค้าที่อยากชมนะคะก็มีเหมือนกันจะเข้ารอบบ่ายสองนะคะเป็นรถ Angel Bike นะคะลูกค้าถ้าอยากชมเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งคันนี้ค่ะกับ Yamaha NMAX นะคะรถจดทะเบียนในปี 2019 นะคะกับราคาเปิดอยู่ที่ 32,000 บาทนะคะแต่ว่าตรงท่อเนี่ยก็จะมีรอยมานิดนึงนะคะลูกค้าก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่อง คันนี้เลขไมล์วิ่งไปแล้ว 25,000 โล เสียงเครื่องยังแน่นอยู่ลูกค้า โอเค เครื่องแน่นนะคะ เสียงเครื่องแน่นริ้วรอยก็ไม่ได้มีมากมายนะคะ ลูกค้าก็ถือว่าโอเค คุณวัฒนาคิดถึงเหมือนกันค่ะ หายไปนาน ใช่ใช่ใช่ช่วงนี้หายไปนานเลยนะคะ ลูกค้า มาต่อนะคะ มาดูกับ ซูโม่เอ็กไหมอ่ะ ขอดูซูโม่เอ็กได้ไหมคะ Super Cub ดีกว่า คันนี้นะคะ กับ Honda Super Cub รถจดทะเบียนในปี 2020 นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ 22,000 เป็นล้อซี่นะ ลูกค้าล้อซี่คือใหม่มาก ไม่มีสนิมไม่มีอะไรเลย ตะกร้าก็ใหม่นะคะ เพราะว่าเป็นรถจดทะเบียนในปีนี้นะคะ และเป็นเบาะนั่ง 2 ตอน คือทรายเห็นนะพวก ที่เขาขับ Grab foodpanda อะไรเงี้ยเขาก็จะเอาเป็นที่เป็นเบาะนั่ง 2 ตอนไปนะคะ เพราะว่าในส่วนตรงนี้เขาน่าจะแบบวางของได้สะดวกนะคะ ลูกค้า แล้วก็สีแดงด้วยนะคะ จะถูกจะแพงก็ต้องแดงไว้ก่อนนะคะฟีโน่มีเวฟตัวใหม่ๆบ้างไหมเวฟตัวใหม่ๆเดี๋ยวคันนู้นไหมคันนู้นตัวใหม่ไหมอ่ะพี่ เดี๋ยวขออนุญาตดูฟีโน่เดี๋ยวอดใจรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ไซเจอเวฟก่อนเดี๋ยวพาไปชมฟีโน่นะคะ คันนี้ลูกค้า Honda Wave ใหม่เลยนะคะ รถจดทะเบียนในปี 2020 ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ 24,000 บาทนะคะ เลขไมล์วิ่งไปแค่ 11,000 กว่าโล สตาร์ทมือนะคะ คันนี้สตาร์ทมือรอซี่นะคะ แล้วก็สภาพโอเคเลย เสียงเครื่องแน่นนะคะ ลูกค้า โอเคนะคะ กับคันนี้ ลูกค้าแล้วตอนนี้นะคะ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะ ลมหนาวก็มาแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เป็นห่วงจากใจเลยนะคะ มาต่อแถวไหนครับ ตอนนี้นะคะทรายยืนอยู่ที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายค่ะ ก็คือซอยสหการประมูลเลย หรือว่าซอยเดียวกับสถานทูตลาวเลยนะคะ ลูกค้ามาไม่ถูกนะคะ พิมพ์เข้าไปใน Google ได้เลยนะคะ Google Map ว่าบมจ.จุดสหการประมูลหุย เป็นรถเหมือนรถไอเนี้ยในลายแบบในสนามเลยอ่ะกับ Honda CBR 150 รถจดทะเบียนในปี 2019 คันนี้เป็นตัว 150 นะคะ ลูกค้าเป็นบิ๊กเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมินิไบค์นะคะ คันนี้เปิดอยู่ที่ 37,000 เป็นลายเดียวกับสนามเลยอ่ะที่เขาแข่งกันอ่ะ เลขไมล์วิ่งไปที่ 12,000 โล ท่อเดิมนะลูกค้าแต่ว่าตรงเนี้ย มีรอยตรงนี้นะคะ น่าจะล้มมาแหละล้มแล้วแถพืดๆมาเป็นรอยตรงท่อนะคะ จานเบรกยังโอเค ไม่มีสนิม แต่ว่าโซ่ก็มีสนิมนิดหน่อยนะคะ ตามการใช้งานค่ะ Yamaha Aerox Yamaha Aerox เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวพาไปชมค่ะ ที่พี่เห็นไหมคะ ดูเวฟ125 รุ่นใหม่ Aerox เดี๋ยวนะ
มันมีแต่อันนั้นอะอะไร
เล็กซี่เหรอ
เออเล็กซี่
ลูกค้า Aerox เดี๋ยวยังไม่เห็นเดี๋ยวถ้าเห็นเดี๋ยวพาไปชมนะคะ แล้วก็เวฟ125 ได้เดี๋ยวรอแป๊บนึงเมื่อกี้ลูกค้าขอดูอะไรด้วยนะคะสกูปปี้หรือฟีโน่นะคะฟีโน่ใช่ไหมอ่ะ นู่นเจอแล้วฟีโน่ Aerox เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ ยังไม่เห็น แล้วก็125รอสักครู่หนึ่งค่ะยังไม่เห็นเหมือนกัน คันนี้ Yamaha Fino นะคะลูกค้ารถจดทะเบียนในปี 2017 ราคาเปิดอยู่ที่ 13,000 บาทแต่ว่ากระจกเนี่ยน่าจะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะลูกค้ารอยน่าจะแบบว่ารถติดน่าจะไปเกี่ยวมาไม่ก็ล้มเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้มัน อันนี้อะไรอะ
ที่ ที่ยึดมือถือ
ที่จับที่ยึดมือถือก็น่าจะต้องเอาออกแหละค่ะคันนี้นะคะเปิดที่ 13,000 บาทก็ตามสภาพนะลูกค้าตามใช้งานเลยมีรอยล้มขวามานะคะแต่ว่ารอยไม่ได้เยอะมากแล้วก็รอยข้างซ้ายก็มีล้มเหมือนกันนะคะทั้งซ้ายทั้งขวาเอามีเหมือนกันหมดเลยนะคะเพื่อจะไม่ให้ไม่น้อยหน้ากันนะคะ ขอดูเวฟ125รุ่นใหม่ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ลูกค้าเวฟ125ใช่ไหมถ้าเป็นสตาร์ทมือประมาณราคาเปิดนะประมาณ 26,000 27,000 28,000แล้วก็ถ้าเป็นสตาร์ทเท้าราคาอยู่ประมาณ 20,000 ประมาณ 22,000 ถึง 25,000 แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะขึ้นอยู่กับสภาพรถเลขไมล์แล้วก็ปีของรถด้วยนะคะป่ะ ขออนุญาตพาไปชม Angel Bike บ้างนะคะ Angel Bike นะคะก็จะเป็นสายเวสป้านะคะเอาใจกันเลยซึ่งอันนี้ก็จะประมูลกันในรอบบ่าย 2นะคะ ชมเวสป้าเสร็จเดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมรถยนต์โอเค มา ชอบสีเทาเขาเรียกสีเทาอะไรนะคะแลมโบป่ะคะ
อืม
ชอบมากสวยมาก มา PCX ได้เดี๋ยวพาไปชมมาค่ะกับ Vespa Sprint นะคะ 150 cc รถจดทะเบียนในปี 2019 ราคาเปิดอยู่ที่ 50,000 บาทแต่ว่าเคปหน้าตรงนี้น่าจะไปจิ้มหน้ามานะคะลูกค้า แล้วก็ในส่วนตรงนี้ลูกค้า Vespa อย่างที่รู้ๆกันอยู่แล้วราคาเขาก็แบบ หลักแสนอะเนาะก็แสนประมาณแสนต้นๆใช่ไหมคะ ราคามือหนึ่งนะ แสนกลางๆนะคะลูกค้าแต่ที่เนี่ยเปิดอยู่ เหมือนครึ่งต่อครึ่งเลยอะ่ะเปิดอยู่ที่ 50,000 บาทนะคะ 50,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าขอดู PCX นู่น PCX อยู่นู่นนู่นนู่น อุ้ย ก่อน PCX ขอแวะ Monkey ก่อน Monkey น่ารักมาก Honda Monkey รถจดทะเบียนในปี 2020 ลูกค้าเปิดอยู่ที่ 60,000 เฮ้ยคือน่ารักมากๆนานๆทีอ่ะอันนี้ แล้วก็ที่หมายเหตุ KA คืออะไร และที่สำคัญนะคะลูกค้า รถยังใหม่แล้วก็สามารถกับกรุงศรีจัดสินเชื่อกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทได้ด้วยนะคะโอ้เลิศไปอีกนะคะลูกค้ารถใหม่มากจริงๆแล้วก็ตรงนี้อ่ะทรายเคยเห็นตอนที่ไปแบบภูทับเบิกเขาค้ออะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นมังกี้เนี่ยเขาก็ขับเป็นขบวนที่น่ารักมากไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะคือทรงเขาเล็กๆน่ารักน่ารักอ่ะดูดิแบบได้อ่ะคือทรายก็ขับได้ผู้ชายก็ขับได้ผู้หญิงก็ขับได้นะคะเด็กเริ่มต้นขับมอเตอร์ไซค์ก็สามารถขับได้เหมือนกันสวยไปอีกมา PCX ลูกค้าขอดู PCX คันนี้ มาค่ะ Honda p c รถจดทะเบียนในปี 2020 นะคะ ราคาเปิดที่ 60,000 บาท ล้อแม็กสวยงามมากมาย แต่ว่าเขายังไม่ได้เสียบกุญแจ ถ้าเขาเสียบกุญแจแล้วก็จะพาแบบเบิ้ลเครื่องให้ดู แต่เขายังไม่ได้เสียบนะคะลูกค้า ขอดูฟีโน่หน่อยค่ะ ฟีโน่เมื่อกี้ทรายให้ดูแล้วอยู่ที่ 13,000 บาท ตอนนี้ทรายมาอยู่ตรงรถ Angel Bike ไม่แน่ใจว่ามีไหมเดี๋ยวถ้ามีนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ เพราะตอนนี้เห็นแต่เวสป้าคลิกนะคะ ลูกค้า มีไหมอ่ะ ไม่น่ามีไหม ตัวฟีโน่ลูกค้าอยากดูฟีโน่ เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังแล้วกัน ลูกค้าฟีโน่ไม่เห็นมีนะคะ แล้วก็อยากจะบอกอ๋อนี่ไหมอ๋ออันนี้สกูปปี้ลูกค้ารอบ Angel Bike อ่ะฟีโน่ไม่มีนะ แต่ว่ารอบปกติที่เข้าประมูล 11 โมงอ่ะมีฟีโน่ราคาเปิดอยู่ที่ 13,000 บาท ฟีโน่อันนั้นแกนฟีโน่เฉยๆลูกค้าอยากดูฟีโน่
นี่ไง ADV 100
ลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตตอบคำถามแป๊บหนึ่งค่ะน่ารักขอบคุณค่ะคุณอัครวิน CB 650 CB 650ต้องรอรอบ Big Bike นะคะที่จะมีทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือนและก็ทุกวันอังคารที่ 2 ของเดือนนะคะรอบนี้ก็จะเป็นรอบปกติแล้วก็เป็นรอบ Angel Bike นะคะอยากทราบวิธีประมูลออนไลน์ว่าสมัครอย่างไรขั้นตอนอย่างไรขออนุญาตตอบคำถามสักครู่หนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากเข้าร่วมประมูลออนไลน์นะคะลูกค้าสมัครได้เลยที่ www.auct.co.th นะคะหรือพิมพ์ว่าสหการประมูลได้เลยค่ะลูกค้ากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วลูกค้าก็จะได้รหัสกับ password เลยทันทีแต่รหัสกับ password เนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อลูกค้าโอนเงินมัดจำแล้วนะคะเงื่อนไขเดียวกับหน้าร้านเลยมอเตอร์ไซค์ 5,000 บาทรถยนต์ 20,000 บาทนะคะลูกค้าแต่ว่าบัญชีเนี่ยคือชื่อบัญชีว่าสหการประมูลเท่านั้นนะคะไม่มีชื่อบุคคลนะคะถ้ายังไงลูกค้าฟังทรายไม่ชัดฟังทรายไม่ชัดไม่ทันยังไงรบกวน inbox มานะคะเนื่องด้วยทรายพูดเร็วนิดนึงเพราะว่าเวลาทรายจำกัดนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะคุณวีรายุสวัสดีค่ะมา Honda ADV มาเลยนะคะ ADV คันนี้นะคะอยู่ในรอบ Angel Bike มี KA ด้วย KA คืออะไร KA ก็คือสามารถขอสินเชื่อกับกรุงศรีได้นะคะคันนี้รถจดทะเบียนในปี 2020 เปิดอยู่ที่ 60,000 บาทดอกยางยังเต็มอยู่นะลูกค้าเสียดายอะถ้ามีกุญแจก็อยากจะแบบว่าสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะแต่ว่าเขายังไม่ได้เสียบกุญแจเลยรอบ Angel Bike นะคะซึ่งรถในกลุ่มนี้นะคะก็จะประมูลกันในรอบบ่าย 2นะคะที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายค่ะคันนี้นะคะแรกมาอยู่ที่ 8,500 โลเท่านั้นนะคะคุณหน่อยมินบุรีชอบดูพนักงานสวยดูแลสบายตาขอบพระคุณค่ะขอดูเวสป้าหลายๆคันหน่อยค่ะได้ลูกค้าจะบอกว่ารอบนี้เวสป้าคือแบบ จุใจจุแบบจุมากอะมีหลากหลายสีมากแล้วก็พวกสายวินเทจแบบคอมโบดี้อะไรก็มี
แลมเบรตต้า
มาดูคันนี้บ้างขออนุญาตมาดู Lambretta V200 นะคะรถคันนี้จดทะเบียนในปี 2019 นะคะแล้วก็ราคาเปิดที่ 50,000 บาท ล้อเขาเป็นแม็กกระทะหรอหรือว่าใช่ไหมเขาเรียกว่าแม็กกระทะไหม
แม็กเลยไม่ใช่
เป็นแม็กใช่ไหมโอ้ลูกค้า Lambretta คันนี้นะคะ ดอกยางแน่นแน่นมากแน่นจริงๆแล้วสีแดงคือสวยสวยงามที่สุดนะคะมา แล้วก็สำหรับลูกค้านะคะที่แบบว่าเอ้ยเงินไม่ถึงเวสป้าอะไรเงี้ยแล้วก็มีทรงเวสป้านั่นก็คือยามาฮ่าแกนฟิราโนนั่นเองนะคะทรงเขาคล้ายๆกันนะคะขับไปนะคะคันนี้รถจดทะเบียนในปี 2020 กับราคาเปิดอยู่ที่ 28,000 บาท แล้วก็เป็นสีขาวมุกโอ้ดูแล้วสบายตานะคะ คือมันก็จะเป็นแนวสีใสหวานๆสวยคันนี้นะคะ มา
น่าจะเป็นไฮบริดด้วยปะ
คันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นไฮบริดหรือเปล่าไซไม่แน่ใจนะคะ แต่คิดว่าน่าจะใช่นะคะ ขออนุญาตมาดูกับ Royal ใช่ไหม Royal Alloy ใช่ไหมคะ
รอยัลอลอย
มาค่ะ คันนี้ก็เป็น Royal Alloy นะคะ รถจดทะเบียนในปี 2020 นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ 38,000 บาท แต่ว่าคันนี้เขาบอกว่าเบ้ากุญแจลิ้นชักชำรุด ลิ้นชักคืออะไรเอ่ย
ลิ้นชักหน้า
อ๋อ ลิ้นชักหน้าใช่ไหม อ๋อ อันนี้ก็ไปทำน่าจะไม่เท่าไหร่นะคะ คิดว่านะคะ แล้วก็เลขไมล์วิ่งไปที่ 55,000 กว่าโลเท่านั้น เป็นก็สีแดงเหมือนกันก็ เขาเรียกว่าทร
ทรงเดียวกับแลมเบรตต้า
งเดียวกับแลมเบสต้าก็จะเป็นทรงแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แต่ถูกกว่า
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อินดี้ไหม ทรงแบบ
ทรง
คลาสสิกไหม
รถแขกส่งผ้า
รถขับส่งผ้าลูกค้าเข้าใจง่ายรถขับส่งผ้าที่เราจะไปพวกสำเพ็งอ่ะเราก็จะเห็นที่เขาแบบว่าเอาผ้ามายาวๆอ่ะมาเรียงกันไว้นะคะปะ คันนั้นอะไรอ่ะ125ไม่เอา ขอไม่ดู125เมื่อกี้ ทรายเห็นเวสป้า ทรายเห็นเวสป้าเปิดอยู่ที่ 38,000ซึ่งเวสป้าเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามือหนึ่งอ่ะมันประมาณแสนแสนกลางๆนะลูกค้าแต่ว่าเนี่ยเปิดอยู่ที่ 38,000เดี๋ยวพาไปชมแป๊บหนึ่งแต่ว่ายัง อ่ะอันนี้ก็ได้อันนี้เจอถูกแล้ว อันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 32,000ลูกค้ารถจดทะเบียนในปี 2019 เปิด 32,000เป็นสีเหลืองพาสเทลหวานๆแต่ว่า ลูกค้าฝั่งขวาเนี่ยรอยมา ล้มแล้วพืชแล้วบุบเข้าไปอ่ะลูกค้าก็ต้องไปทำหน่อยเนาะราคามันก็ถูกอะเนาะมันก็ต้องไปทำนะคะ ขอดูนินจา 400 หน่อยลูกค้ารอบนี้ยังไม่มีนะคะ ลูกค้าถ้าอยากดูจุใจอ่ะถ้าเป็นพวกบิ๊กไบค์นะคะ แนะนำว่าให้มาทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือนนะคะ ลูกค้าคือรถจะแบบจุใจมากอดใจรออีกนิดนึงนะคะ Angel Bike เริ่มบ่าย 2หรือเปล่าคะใช่ค่ะเริ่มบ่าย 2ค่ะ MT15 ราคาเท่าไหร่ MT15 เปิดอยู่ที่ 48,000นะคะ ลูกค้าอยู่รอบ Angel Bike นะ
40,000
อ๋อขออภัยค่ะเปิดอยู่ที่ 40,000นะคะ อยู่รอบ Angel Bike เดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมรถยนต์กันบ้างดีกว่า ตอนนี้นะคะแล้วก็ ช่วงต้นคลิปนะคะทรายก็พาไปชมรถจักรยานยนต์ที่จะเข้าร่วมตอน 11 โมงแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คืออยู่ในรอบของ Angel Bike นะคะ ที่มีกว่า100กว่าคันเลยเข้ารอบบ่าย 2นะคะ แล้วก็ตอนนี้ขออนุญาตพาไปชมรถยนต์กันบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่ารถยนต์เราไม่ค่อยได้พาชมเลยลูกค้าก็แบบว่าอยากดูรถยนต์บ้างนะคะ 400 400 ไม่มี 400 ต้องรอรอบบิ๊กไบค์นะคะ ลูกค้าที่จะมีประมูลในวัน รอบบิ๊กไบค์วันเสาร์ที่เท่าไหร่นะคะ เสาร์สุดท้ายของเดือนอ่ะทรายจำไม่ได้ว่ามันเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะต้องขออภัยด้วยหรือไม่อย่างนั้นก็จะเป็นมีในวันอังคารที่ 2 ของเดือนก็จะมีอีกทีหนึ่ง ไป สำหรับลูกค้านะคะที่อยากเข้าร่วมประมูลนะคะ ก็สามารถเข้ามา walk in ได้เลยนะคะ ที่สหการประมูลของเรานะคะ ซึ่งตรงนี้ใช้บัตรลูกค้าสำหรับที่จะประมูลรถจักรยานยนต์ใช้บัตรประชาชนพร้อมเงินสดมัดจำป้าย 5,000 บาทนะคะ รถยนต์ใช้เงินสดมัดจำป้าย 20,000 บาทประมูลได้ก็สามารถหักกับค่าตัวรถได้เลย ประมูลไม่ได้ก็รับเงินคืนได้เลยทันทีนะคะ มาดูรถยนต์กันบ้าง ขออนุญาตตอบคำถามสักครู่นะคะ Angel Bike เดือนหนึ่งมีกี่รอบคะ1รอบค่ะ ก็จะมีทุกเสาร์แรกของเดือนนะคะ รอบ Angel Bike นะคะ มี NMAX ไหม NMAX มีเยอะมากทั้งรอบ Angel Bike แล้วก็รอบปกติตอน 11 โมงนะคะ ที่จะเข้าร่วมประมูลแล้วมา ขออนุญาตมาชมรถยนต์กันบ้างกับคันนี้ Honda Jazz นะคะ รถจดทะเบียนในปี 2005 นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ ลูกค้ารถเก๋งเปิดอยู่ที่ 60,000 บาท จะเปิดถูกอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเขามีหมายเหตุนิดนึงนะคะ เขาบอกว่าคันนี้ต้องคัดเล่มใหม่ เพราะว่าเล่มมันชำรุดนะ แล้วก็คันนี้เปลี่ยนสีลงเล่มแล้ว แล้วก็ติดแก๊สแล้วด้วย ติดแก๊สแต่ว่าแจ้งยกเลิกแล้วนะคะ เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้อีกแล้วอะเสียดาย คันนี้เป็นล้อกระทะ ใช่ไหมคันนี้เป็นล้อกระทะนะคะมา มีประมูลมอไซค์ไหมเดี๋ยวขออนุญาตไปข้างหลังแล้วกันนะคะ ประมูลมอไซค์มีค่ะ ก็จะมีทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์เลยนะคะ เข้าร่วมประมูลตอน 11 โมง R15 ตัวใหม่เปิดอยู่ที่เท่าไหร่ R15 ตัวใหม่ R15 ตัวใหม่เปิดอยู่ที่เท่าไหร่ ประมาณเมื่อกี้
ตัวใหม่ไม่เคย
ตัวใหม่อะใจยังไม่เห็นนะคะ แต่เมื่อกี้รู้สึกจะเจอ2,000
เอ้ยเมื่อกี้มัน NT
เดี๋ยวนะ R15
2 R15 2-3 หมื่นประมาณนี้นะ
ประมาณ 31,000แม้ที่เมื่อกี้ที่เห็นนะ น่าจะปี 2019 ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ลูกค้าถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าตัวใหม่ล่าสุดอะยังไม่เห็นนะคะ มีนาวาร่าไหมครับถูกๆ ลูกค้าคือตอนนี้คือมีเยอะมาก นาวาร่าอยู่ไหน อันไหนอะคะ
นู่นน่ะสีน้ำเงินสีเงินตรง
ตรงไป
ที่แก้มบุ๋ม
แก้ม อ๋อ คันนี้มา เข้าหรือเปล่า เข้านี่ลูกค้าเดี๋ยวพามาชม คันนี้นะคะเป็นนิสสันนาวาร่ารถจดทะเบียนในปี 2012 นะลูกค้า คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ 10,000ขออภัยค่ะ 140,000 บาทนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะ แล้วก็ที่สำคัญ คันนี้นะคะ มีโครงเหล็กให้แล้วเหมาะกับทำมาหากินเข้าทรงเข้าสวนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะลูกค้า แล้วโครงเหล็กตรงนี้ลูกค้าประมูลไปแล้วอะลูกค้าก็ได้โครงเหล็กไปด้วยนะ เพราะว่าเรารับมาแบบไหนนะคะ ก็เอาให้ลูกค้าไปแบบนั้นเลย โครงเหล็กคันนู้นก็มีโครงเหล็ก มาค่ะ ไปต่อ คันไททัน
ไททันตัวใหม่
คันนี้มิตซูบิชิไททันตัวใหม่นะคะลูกค้าอยากเปิดประตูให้ดูจังเลยอ่ะแต่เปิดไม่ได้อ่ะเสียใจมากๆคันนี้นะคะกระบะ บรรทุกมิตซูบิชิไททันแคปนะคะรถจดทะเบียนในปี 2019 ราคาเปิดที่ 340,000 บาท และที่สำคัญนะคะ ก็สามารถขอสินเชื่อกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ได้เลยนะคะ เช็ควงเงินง่ายๆ อนุมัติบนมือถือค่ะ ลูกค้าเข้าไปได้เลยพิมพ์ใน Google พิมพ์ว่ากรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์นะคะ ลูกค้ากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลูกค้าก็จะทราบผลเลย แล้ววงเงินนะคะอยู่ได้ถึง 3 เดือนเลยนะ สมมติว่ารอบนี้ลูกค้าขอมาแล้วรอบนี้ลูกค้าไม่ได้ รอบถัดไปก็ลูกค้าก็ใช้วงเงินนะวงเงินเดิมมาประมูลกับเราได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าวงเงินอยู่ได้ถึง 3 เดือนเลยนะคะ รถเครื่อง มีวันไหนอีกครับสนใจคิวบิกลูกค้ารถเครื่องหมายถึงรถจักรยานยนต์ใช่ไหม
มอไซค์
มอไซค์ลูกค้าที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เนี่ยเราจะมีทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์เมื่อกี้ทรายเห็นคิวบิกก็มีนะคะลูกค้าแต่ว่าถ้าเป็นสาขารังสิตคลอง8ก็จะมีทุกวันอาทิตย์นะคะ D-Max มีไหมครับ D-Max มี
เยอะแยะเลย
ลูกค้า D-Max นี่เยอะมาก Isuzu เนี่ยเข้ามาเยอะเยอะแบบเยอะไม่รู้จะเยอะยังไง กระบะคือมีเยอะมา คันนี้นะคะ Isuzu D-Max Spec Cab เป็นเกียร์ธรรมดารถจดทะเบียนในปี 2018 ราคาเปิดอยู่ที่ 340,000 บาทนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ขอสินเชื่อกับ KA หรือกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทได้เลยนะคะ
นาวาร่า
ผ่อนไหมลูกค้าอยากผ่อนใช่ไหมขออนุญาตพูดเงื่อนไขขออนุญาตพูดตรงนี้แล้วกันเงื่อนไขในการที่ลูกค้าอยากขอสินเชื่อใช่ไหมถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยลูกค้าสามารถเช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทได้เลยนะคะเข้าไปที่ Google พิมพ์ว่ากรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทนะคะพิมพ์ข้อมูลกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วเนี่ยลูกค้าเดี๋ยวเขาก็จะส่งยืนยันมาอนุมัติภายในทันทีเลยนะคะลูกค้าและถ้าเป็นในส่วนของรถจักรยานยนต์เนี่ยก็จะมีของ KDC พี่เบิ้มลูกค้าโทรเข้าไปได้เลยที่เบอร์02 123 5300นะคะลูกค้าโทรไปถามสินเชื่อเขาว่าลูกค้าจะได้วงเงินเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะมาคันนี้
น่าจะนาวาร่า
รถมันสูงมากรถมันสูงหรือไซส์เตี้ยไม่รู้นะ คันนี้ก็เป็นนิสสันนาวาร่าคิงแคปเหมือนกันคันนี้เป็นรถใหม่นะคะรถจดทะเบียนในปี 2020 นะคะกับราคาเปิดที่ 335,000 บาทลูกค้าคันนี้เป็นรถปีใหม่แล้วก็ที่สำคัญขอสินเชื่อกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทได้อีกเช่นเคยนะคะ สีแดงแบบแรงมากแรงมากขอไปดูตอนเดียวได้มั้ง มา เรามาดูกับกระบะตอนเดียวบ้างเพราะว่ากระบะตอนเดียวเนี่ยก็เป็นขวัญใจของลูกค้าหลายๆท่านเช่นกันนะคะกับ Mitsubishi Titan Single Cab นะคะคันนี้รถจดทะเบียนในปี 2016 นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาราคาเปิดอยู่ที่ 160,000 บาทเป็นล้อกระทะนะมีแม็กไลเนอร์ก็สวยคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าเบาะหนังโอเคคันนี้ก็เหมาะสำหรับทำมาหากินเหมือนกันนะคะ ไปไหนแล้ว ไปดูรถอะไรตอนนี้กี่โมงแล้วอะใกล้ 11 โมงแล้วเดี๋ยวพาไปชมรถเรื่อยๆไหม
19
อ่ะลูกค้าตอนนี้เขาก็เริ่มใกล้เริ่มที่จะประมูลกันแล้วแต่ทีเนี้ยลูกค้าอยากชมรถอะไรพิมพ์เข้ามาได้เลยนะเพราะว่าตอนนี้เวลาสายก็บีบเข้ามาเรื่อยๆขออนุญาตมาชม4ประตูบ้าง เราพามาแต่ชมกระบะอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราพาไปชมรถเก๋งบ้าง ขออนุญาตเข้ามาชมกระบะอีกคันนึงคันนี้4ประตูนะคะลูกโอ้ยถอนการประมูล เสียใจคันนี้ถอนนะคะ ถ้าถอนเราไปดูรถตู้กันดีกว่า ป่ะ มา อุ้ย
อะไร
คันนั้นเรียกว่าอะไรนะ
โตโยต้าวิช
เดี๋ยวไปดูกันนี้ก่อนคันนี้นะคะกับ Toyota Commuter ค่ะลูกค้าคันนี้เป็นรถป้ายฟ้านะแต่ว่ามีค่าใช้จ่ายในการเฉพาะต่อพรบเท่านั้นนะคะคันนี้เป็นรถจดทะเบียนในปี 2016 ราคาเปิดอยู่ที่ 540,000 บาทก็เหมาะกับไว้ทำอาชีพเหมือนกันอย่างเช่นขับรถส่งแบบ รถรับส่งนักเรียนหรือว่าเป็นรถแบบเหมาเที่ยวอะไรเงี้ยก็เหมาะนะคะ มา มา คันนู้น ไปทางนู้นกันบ้างดีกว่า Toyota Wish ลูกค้าอ๋อเปิดได้ด้วยคันนี้ลูกค้า Toyota Wish คันนี้เห็นลูกค้าเข้ามาชมหลายคนมากนะคะคันนี้นะคะรถจดทะเบียนในปี 2004 นะคะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยแต่ว่าคันนี้เขาแจ้งมาว่าต้องคัดเล่มใหม่นะเพราะว่ากรณีเป็นแบบในเล่มมันเต็มนะคะเฮ้ยล้อแม็กสวยงามค่ะลูกค้าแล้วก็ยางแบนไหมแบบเนี้ยเขาเรียกว่ายางแบนไหมคะหรือว่าปกติ
ไม่แบน
อ๋อไม่แบนเนาะแล้วก็คันนี้ก็เหมาะกับครอบครัวเหมือนกันลูกค้าแบบครอบครัวเล็กๆเพราะว่าวิชเนี่ยคือเขาก็จะเป็นยาวๆอ่ะเนาะแล้วก็ ข้างใน ก็ถือว่าโอเคนะคะลูกค้าเป็นเบาะหนังเขาเรียกว่านั่งได้กี่คน6คนใช่ปะ
6 ถึง 7 คน
6 ถึง 7 คนเลยนะคันนี้ ก็ โอเคนะลูกค้าพาแบบครอบครัวไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะไปแบบขึ้นเขาก็ถือว่าโอเคนะกับคันนี้กับ Toyota Wish นะคะเปิดอยู่ที่ 140,000 บาทเท่านั้น ไปต่อเลยค่ะ อันนั้นคันนี้เขาเรียก
อันนี้อเวนซ่า
อันนี้ใช่ไหม มาแล้วก็ขออนุญาตมาดูกันคันนี้บ้างเพราะว่ากระบะเราพาไปชมเยอะแล้วนะคะขออนุญาตมาดู Toyota Avanza ค่ะรถจดทะเบียนในปี 2010 คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะเปิดได้ไหมอ่ะ คันนี้เปิดไม่ได้อยากเปิดจัง
มีแหลกหลังคา
เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
แหลกหลังคา
คันนี้นะคะมีแหลกหลังคาไว้ขนของหรือว่าที่เคยเห็นก็จะมีจักรยานแบบ
สายแคมปิ้ง
สายแคมปิ้งอะค่ะลูกค้าคันนี้ก็เหมาะที่จะไปแบบแคมปิ้งอะไรอย่างนี้นะคะ รถครอบครัวกันบ้างดีกว่า Fortuner ใช่ไหม มาคันนี้นะคะกับ Toyota Fortuner รถจดทะเบียนในปี 2006 ที่สำคัญลูกค้าเป็น 4 wheel ด้วยนะ คันนี้เป็น Auto 4 wheel นะคะ เปิดอยู่ที่ 28,000 บาทนะขออภัยค่ะ 280,000 บาทเป็น Auto 4 wheel นะคะลูกค้าขับเคลื่อน 4 ล้อนะคันนี้ ก็ถือว่าโอเคกับราคานี้นะคะ และตอนนี้ค่ะลูกค้าก็ใกล้เวลาของทรายแล้วนะคะ ที่ทรายจะต้องพาคุณลูกค้านะคะ ไปชมภาพบรรยากาศการประมูล เพราะว่าเวลาทรายใกล้หมดลงแล้ว แล้วตอนนี้ก็มีเสียงสวรรค์ขึ้นมาแล้วนะคะ ขออนุญาตสรุป ตรงนี้เลยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ทรายก็ต้องขอฝากนะคะ งานประมูลนะคะ ที่จะเริ่มการประมูลณตอนนี้แล้วนะคะ ที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายนะคะ ลูกค้าและที่สำคัญรู้สึกว่าวันนี้จะมีการประมูลเครื่องจักรกลการเกษตรที่สาขารังสิตคลอง8ด้วยนะคะ ถ้าจำไม่ผิดใช่เสาร์แรกของเดือน ใช่วันนี้มีเครื่องจักรกลการเกษตรด้วยนะคะ ที่สาขารังสิตคลอง8สำหรับลูกค้าที่เป็นเกษตรกรอยากหาแบบเครื่องจักรกลการเกษตรไว้ใช้นะคะ ก็เชิญที่สาขารังสิตคลอง8ได้เลย แต่สำหรับลูกค้าที่อยากหารถยนต์รถจักรยานยนต์แล้วก็สายเวสป้าต่างๆ ก็เรียนเชิญมาที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายนะคะ ลูกค้า Angel Bike นะคะ เริ่มประมูลตอนบ่าย 2นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้รถคันไหนนะคะ ที่ไม่ได้พาไปชมก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ไหนที่ไม่เห็นก็ขอประทานโทษคุณลูกค้าด้วยจริง ๆนะคะ แล้วก็ผิดพลาดประการใดพูดเร็วไปนิดนึงก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะ inbox เข้ามาได้เลย หรือว่าถ้าพิมพ์ไม่เก่งก็โทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 020336555 ค่ะสำหรับวันนี้ทรายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ